ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้ใหม่ยาเฟมินี่กลิ่นมิกซ์เบอร์รี่แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รักเลือกได้วันนี้ เราพามาดูโครงการอนุรักษ์ละครใน นั่นก็คือการแสดงโขนตอนยกรบของโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์เพราะอยากให้น้องๆเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยรวมถึงเป็นการสืบสานการแสดงอันล้ำค่าของไทยด้วยล่ะครับแม่ก็ต้องบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาบินไปโชว์ไกลถึงประเทศเยอรมันเลยนะครับ
ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเพศศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเซ็กส์อย่างเดียวแต่มันคือความเข้าใจกันระหว่างเพศหญิงแล้วก็เพศชายเนาะและแน่นอนเราก็อยู่กับกูรูรักของเราด้วยนะครับเป็นไอดอลของพี่เลย
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับ Love Tutor ของเราค่ะ คุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ โจทย์รักข้อแรกในวันนี้ค่ะ อยากถามน้องๆ อยากคุยกันนะคะ ว่ากุลสตรีไทยยุคใหม่ คิดว่าต้องวางตัวเรื่องของความรักเรื่องอะไรบ้าง
เกิดเป็นกุลสตรีไทย ต้องมีความสุภาพเรียบร้อย กิริยามารยาทต้องงาม ผิวกายต้องดูสะอาดสะอ้าน และที่สำคัญต้องเป็นคนซื่อสัตย์ มีจิตใจเมตตากรุณา เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะนายแม่
ในฐานะที่พวกหนูเป็นกุลสตรีรุ่นใหม่ พวกหนูควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้เข้ากับโลกในปัจจุบัน ไหนใครตอบแม่ได้บ้างจ๊ะ
หนูค่ะนายแม่ เราต้องเก่ง ฉลาด มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายนะคะ แต่ต้องไม่หลงลืมความเป็นกุลสตรีไทยด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญต้องมีศักดิ์ศรีด้วยค่ะ
หนูสงสัยค่ะนายแม่ ว่ากุลสตรีไทยอย่างเราเนี่ยต้องวางตัวแบบไหนในเรื่องความรักคะนายแม่
เราต้องใช้สติควบคู่ไปกับความรู้สึก หลงรักได้ แต่ไม่รักหลง เปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอ แต่ก็ห้ามใจง่าย เราเป็นกุลสตรีไทย อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาด เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะนายแม่
ถึงถึงจะเป็นแฟนกันแต่ก็ควรรักษาระยะห่างบ้างก็ดีค่ะ
เดินสยามไม่ควรจะใกล้เกินเกินสามเมตรใช่ไหมคะ
คือก็มี ทุกเรื่องมันต้องมีขอบเขตของตัวมันเองอะค่ะที่แบบ
ครับ ความเหมาะสม
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่น
ทั้งเรื่อง การแต่งกาย
อืม
การแต่งกายการวางตัวไม่ควรเกินงามเกินไป
โอ้อาจจะอยู่ที่กาลเทศะ ถ้าไปออกงานใส่เดรสสั้นๆก็ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ควรจะ
หัวไหล่หัวไหล่ได้ไหมหัวไหล่ได้ไหม
ควรจะเป็นคลุมไหล่แล้วก็กระโปรงคลุมเข่าค่ะ
โอ้ ทำไมมีหัวเข่าด้านเหรอคะ
<laughs>
ไม่ใช่ แดดร้อนเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
เปล่าเปล่าค่ะที่ว่าควรคลุมหัวเข่าเพราะว่าเวลาเราเดินหรือก้าวอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบมี save ตัวเองมั่งก็ยังดีค่ะ
โอ้ โห ตอบดีเลยตอบดีตอบดีเลย
อื ม
เราไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องรู้จักกาลเทศะ รู้ว่าตอนไหนควรจะทำตัวยังไงค่ะ
การวางตัวเรื่องของความรักล่ะ
เอ่อเรื่องความรักสมัยนี้มันห้ามกันยากมากค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากมีเราก็ต้องทำตัวเองให้ถูก เราเดินกับแฟนนะคะ เราอาจจะมีจับมือบ้าง แต่ว่าก็อย่าไปแบบมากมายโอบไหล่ประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่ค่อยดี แล้วก็พยายามอย่าอยู่ด้วยกันตามลำพังสองต่อสองนานเกินไปอะค่ะ
ค่ะ
ป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
สองต่อสองนี่ฝ้ายหมายถึงสถานที่ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
สถาน
ประมาณ
ยังไงคะ
ที่
ว่า
ยังไง
เอ่อประมาณว่าเป็นสถานที่ระโหฐาน หรือว่าเป็นที่ที่ลับตาคนนะคะ
แปลนิดหนึ่งแปลนิดหนึ่งคำศัพท์ที่ใช้เรียกสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่อะค่ะ หรือไม่มีใครผ่านไปบ่อยๆเอ่อจะเรียกว่าสถานที่อาโคจรก็ได้ค่ะ
โอ้อาโคจร
โอ้ ห้องนอนของฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมคุยกับหนูแล้วพี่ช่างรู้สึกโง่เขลาอย่างนี้ล่ะ
กุลสตรีควรวางตัวในเรื่องความรักอย่างไร เราไปฟังวัยรุ่นที่โครงการจตุจักรกรีนวินเทจออกไอเดียรักกันเลยดีกว่าครับ
รู้จักรักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ดูด้วยว่าในสถานการณ์นั้นเราเหมาะสมไหมที่เราจะมีรัก หรือว่าเราเหมาะสมหรือเปล่ากับการที่เราจะปันเวลาของเราไปให้กับคนอื่นค่ะ
มีระยะห่างที่เหมาะสมอะค่ะ แล้วก็รักนวลสงวนตัว
รักได้อะค่ะ แต่ว่าก็ต้องไม่ทิ้งการเรียน รักในศักดิ์ศรีของตัวเองด้วยค่ะ
มีการวางตัวที่ดีอะค่ะ คือเราไม่ต้องแบบจำเป็นต้องแบบลดคุณค่าของตัวเองลงไปอะค่ะ ก็คือแบบต้องรักตัวเองให้เป็นด้วยค่ะ
ยุคนี้นะคะก็ต้องแบบเผ็ดเปรี้ยวอะค่ะแบบไม่ต้องง้อผู้ชายแล้วสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว
เราสามารถเข้าหาเขาก่อนได้ อันนี้ในความคิดของหนูนะคะ ต้องกล้าแสดงออกค่ะ ต้องกล้าที่จะบอกความรู้สึกออกไปค่ะ
มาลองฟังมุมมองของ
กุลสตรีควรวางตัวในเรื่องความรักอย่างไร น้องๆลงความเห็นมาแล้วครับ
ถ้ามองในทั่วๆไปผมมองว่ากุลสตรีไทยนั้นเป็น Luxury Item ครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเป็น Luxury Item แล้วเนี่ย มันจะวางตัวยังไงเรื่องความรัก แล้วก็ต้องนั่งมองว่าถ้าเกิดเราเป็น Luxury Item เนี่ยเขาจะมาหาเราหรือเราจะไปหาเขา
เขาจะมาหาเราค่ะ
เขาจะมาหาเรานะครับแต่ถ้าเขาจะรอเขาจะมาหาเราเราจะเหี่ยวแห้งหัวโตก่อนไหมครับ
เที่ยวค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องเห็นว่า Luxury Item หลายต่อหลายยี่ห้อเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
มีการตลาดบ้างนะฮะ
การตลาดแต่การตลาดนี่เขาก็ต้อง hit to the point ถ้าเกิดเรานั่งมองว่าสำหรับสุภาพสตรีไทยเราอยากจะแต่งงานกับใคร เราอยากจะแต่งงานกับผู้ชายกุยๆผู้ชายเซอร์ๆไหมครับ ไม่ เพราะฉะนั้นเราอยากจะแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นนักธุรกิจแต่งตัวเรียบร้อยหรือผู้ชายที่เป็นครูบาอาจารย์หรือผู้ชายที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานคิดว่าแบบนั้นเขาอยากจะได้ภรรยาซึ่งใส่ชุดบิกินี่ทุกวันไหมครับ เขาก็คงต้องอยากได้ภรรยาซึ่งพาไปไหนมาไหนได้ใช่ไหมครับวางตัวอย่างไรเรื่องความรัก เราก็ต้องนั่งมองว่า ถ้าสมัยก่อนเนี่ยกุลสตรีไทยก็จะเป็นกุลสตรีในหอห้อง ต้องรอให้ชายหนุ่มมาจีบใครครับจีบแม่ จีบแม่จีบพ่อก่อนจนกระทั่งเขาโอเคแล้วค่อยไปเจอได้ใช่ไหมครับโอ้ก็จะเจอทีก็แห้งไปเลยนะครับนะฉะนั้นยุคใหม่เนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่ามีการประชาสัมพันธ์ตัวเองบ้างอันที่หนึ่ง แต่งตัวดีอันที่สองเป็นคนรักคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมครับ พอตอนนี้เป็นคนรักคุณพ่อคุณแม่สมมติผมมีลูกชายนะสมมติสมมติตอนผมก็มีลูกชายจริงๆนะตอนนี้กำลังหาลูกลูกสะใภ้อยู่เหมือนกันนะ นะ
หล่อด้วยหล่อด้วย
เป็นลูกชายเนี่ยผมอยากจะหาลูกสะใภ้เนี่ยแล้วผมมองอย่างนั้นโอ้ ลูกสาวคนนี้รักคุณพ่อรักคุณแม่ผมจะเตะตาไหมครับ เออ ขนาดนี้ก็ยังรักพ่อรักแม่เขาเลยเนี่ยมาถึงตอนมาอยู่เนี่ยเขาก็คงเผื่อแผ่มาถึงเราบ้างเหมือนกันเออแบบนี้โอกาสเราจะได้แฟนดีๆสูงไหมครับ นั้นหลักการก็เป็นอย่างนี้กุลสตรีต้อง present ตัวเองครับยุคนี้แต่ต้อง present ในทางที่น่ารักเป็นลักษณะที่สังคมวัฒนธรรมเรามีแล้วต้องทำอะไร ที่ทำอะไรครับที่เป็นสิ่งที่ดีงามตอนนี้ใครๆเขาก็รักผู้ใหญ่ใช่ไหมครับก็ present แบบนั้นรักผู้ใหญ่รักเด็กด้วยยิ่งดีใหญ่นี่ครับเขาเรียกว่ารักมันตั้งแต่พ่อแม่จนถึงแฟนเลยรับรองได้แน่นอนนี่คือกุลสตรีไทยครับ
จากประสบการณ์ก็จะเจอคนไข้บางคนมีกลิ่นแรงนะฮะ แล้วทุกคนที่มีกลิ่นแรงจะเป็นคนที่ไม่ได้ขลิบมา แล้วก็หนังหุ้มปลายจะค่อนข้างยาว พอเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆขี้เปียก
ครับ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีแบคทีเรียนะสร้างกลิ่นขึ้นมานะฮะ
มันไม่ได้อักเสบใช่ไหมครับคุณหมอ?